วัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Night Crows นะครับทุกๆคน ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเกาหลีนะฮะ เดี๋ยวมันจะเปิดในเซิร์ฟ global เร็วๆนี้ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้าที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ พอลงทะเบียนเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้รับของแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งจะมีสัตว์ขี่แล้วก็มีปีกฟรีด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในเว็บเนี่ยมันเป็นภาษาไทยด้วยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็น global เนี่ยนะครับ มันก็จะมีภาษาไทยให้เราเล่นด้วยอย่างแน่นอนเลยนะครับ เอาละครับ ตัวเกมมีอาชีพอะไรบ้าง ใครที่กำลังศึกษาข้อมูลเกมนี้อยู่เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตัวผมเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยผมเล่นเป็นสายมีดนะครับ มีดคู่ก็ บอกเลยว่า <laughs> ฟาร์มยากนะ spoil ไว้ก่อนเลยว่าสายมีดคู่เนี่ยมันฟาร์มยากฟาร์มช้านะฮะอาจจะไม่ได้เหมาะกับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเพราะมันปิดมอนช้าด้วยแล้วก็ต้องวิ่งไปตีระยะประชิดด้วยโอ้โห หลากหลายเลยทีเดียวเอาละครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย และสำหรับคลิปนี้นะครับผู้สนับสนุนใจดีก็เหมือนเดิมเลยร้าน Elastic Shop นะครับบริการรับเติมเกมมือถือและก็เกม PC บริการเติมถูกปลอดภัยมั่นใจได้ทุกเกมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเปิดบริการมายาวนานมาก มีคนรีวิวเนี่ยให้เยอะมากๆเลยใครที่อยากจะเติมถูกมากกว่าเติมเองนะครับแนะนำร้านนี้เลย Elastic Shop นะครับทักไปหาแอดมินได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับก่อนจะไปดูอาชีพทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องรู้ก่อนว่าตัว Night Crows เนี่ยสามารถสลับอาชีพไปมาได้เรื่อยๆเลยนะครับเพียงแค่คุณมีอาวุธของอาชีพนั้นๆเนี่ยก็สลับไปเล่นได้แล้ว แต่ว่านะครับตัว skill เนี่ยนะครับถ้าเราไม่มีมันก็เล่นไม่ได้หรือว่าไม่เก่งใช่ไหมฮะตัว skill ของเกมนี้เนี่ยเราจะใช้โกในการซื้อซึ่งมันแพงมาก ก่อนที่เราจะย้ายอาชีพเนี่ยอาจจะต้องมีโกในการย้ายเพื่อไปซื้อ skill ก่อนนะถ้าไม่มี skill เนี่ยคือไม่ไหวนะแล้วก็ตัว skill เนี่ยถ้าแบบแรงๆเลยก็แบบเริ่มต้นที่ 500,000นะครับคันแรกมันจะราคาประมาณ 80,000 90,000นะครับผมแต่ว่าถ้าเราอยู่ rank สูงๆหรือว่าคลาสสูงๆเนี่ยแล้วเราสลับอาชีพนะครับโอ้โหเราจะต้องเตรียมต้นทุนสูงมากถึงแม้ว่ามันจะสลับอาชีพไปมาได้ก็อยากจะให้ทุกคนเลือกหรือว่าเล่นอาชีพนั้นๆตั้งแต่แรกดีกว่านะครับตัวเกม Night Crows นะครับจะสามารถสร้างตัวละครได้ทั้งหมด 2 ตัวละครนะครับแล้วก็พวก achievement อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะแชร์กับตัวละครด้วย หรือว่ามีพวกสถานะที่เรา ได้มาจากการฝากของหรือว่าทำความสำเร็จเสร็จแล้วเนี่ยตัวที่2เนี่ยก็จะได้ด้วยนะครับตัวเกม Night Crows เนี่ยจะมี 4 อาชีพด้วยกันหลักๆนะครับแล้วก็จะไม่ล็อกเพศด้วยเราสามารถเลือกเพศอะไรก็ได้ในอาชีพอะไรก็ได้นะครับเนี่ยครับดาบก็จะมีเพศชายเพศหญิงนะครับดาบโล่ก็จะมีเป็นเพศชายแล้วก็เพศหญิงเหมือนกัน นักธนูนะครับเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะครับนักเวทก็เพศชายแล้วก็เพศหญิงนะครับทีนี้เนี่ย4อาชีพหลักๆเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะอัพคลาสหรือว่าเปลี่ยนไปเป็นอีกสายหนึ่งของอาชีพหลักได้นะครับอย่างดาบเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่ 2 สายด้วยกันนะครับมีเป็นดาบใหญ่นะครับแล้วก็มีเป็นหอกเพื่อนๆดูทางขวาของหน้าจอนะครับมันจะมีอาชีพให้เราดูนะครับเนี่ยครับแล้วก็จะมีคลาสนะครับตั้งแต่แรกเนี่ยเราก็จะเป็นนักดาบนะครับผมแล้วก็จะมีอีก4คลาสนะครับให้เราอัพขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวของดาบเนี่ยก็จะมีสายหอกนะครับเพิ่มเข้ามาด้านล่างเนาะสายหอกก็จะมีอีก4คลาสนะครับเพิ่มเข้ามาอีกนะเนี่ยครับผมเราก็สามารถที่จะดูได้นะครับว่า skill เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกคุณผู้ชมไปสำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งในทางเลือกของสายหลักเนี่ยครับเราจะต้องเล่นอาชีพอันแรกก่อนนะครับคือมันจะบังคับเลย มันจะไม่สามารถเลือกหอกตั้งแต่แรกได้ อย่างเช่นเราจะต้องเล่นดาบฝึกหัดก่อนเมื่อเลเวล30เวล30เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนคลาสครั้งแรกนะครับตอนเวล30เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นดาบหรือว่าเราจะเป็นหอกนั่นเองนะครับอาชีพอื่นก็เหมือนกันอย่างดาบโล่เนี่ยนะครับตัวทางเลือกของมันเนี่ยนะครับมันก็จะมีเป็นดาบคู่แล้วก็ดาบโล่ในเบื้องต้นเนี่ยครับเราจะต้องเล่นดาบโล่ก่อนแล้วพอเวล30เราจะต้องเปลี่ยนมาเป็นดาบคู่หรือว่าอาจจะเป็นดาบโล่เหมือนเดิมก็ได้นะครับประมาณนี้ก็จะต้องเล่นอาชีพที่มันเป็นตั้งต้นหรือว่าอาชีพหลักก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ตัว skill เนี่ยเราสามารถดู preview ได้แต่ว่าเพื่อนๆดูแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อลังการเหมือนกับเกมอื่นนะครับตัวเกมนี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นการตีแบบทีละตัวหรืออาจจะอย่างมาก 2-3 ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาชีพที่แบบตีกว้างได้เนี่ยส่วนมากเขาจะเล่นหอกกันแล้วก็พวกนักเวทนะครับหอกนักเวทนักธนูเนี่ยจะเป็นอาชีพที่แบบฟาร์มไวมากใครที่เล่นเติมน้อยหรือว่าอยากจะฟาร์มเรื่อยๆนักธนูเนี่ยแล้วก็นักเวทเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับอาชีพแรกก็คือนักดาบนะครับที่เราจะพูดถึงกันนักดาบเนี่ยเป็นอาชีพที่โจมตีใกล้แล้วก็มี damage ที่หนักหน่วงถือเป็นอาชีพโจมตีใกล้ที่ฟาร์มได้เร็วมากที่สุดแล้วนะครับใครที่ชื่นชอบความหนักหน่วงแล้วก็ damage ที่รุนแรงเนี่ยนักดาบก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ที่ดีเช่นเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ตัวอาชีพที่แตกแขนงออกมาอีกนะครับก็คืออาชีพหอกนั่นเองตัวหอกเนี่ยจะเป็น skill คล้ายๆผสมเวทนะครับเพราะว่าจะมีเอฟเฟกต์สายเวทออกมาด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นสายโจมตีระยะใกล้ที่ damage แรงแต่อาจจะไม่ได้เท่าดาบแต่ว่าเป็นตัวที่มี skill โจมตีหมู่ด้วยนะครับผมก็ใครอยากจะเล่นตัวที่โจมตีใกล้แล้วก็โจมตีหมู่นะครับตัวหอกก็เป็นตัวเลือกที่ดีเช่นเดียวกันเลยนะครับผมแล้วก็เท่ด้วยนะครับผมทั้งตัวผู้หญิงและก็ตัวผู้ชายเลยต่อมาก็คือตัวสายโล่นะครับหรือว่าดาบโล่นั่นเองหลายๆคนเนี่ยต้องการตัวนี้เข้ามาในปาร์ตี้มากเพราะว่ามันเป็นตัวแท้งที่ดีนะครับแต่ว่า damage เนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงนะครับในเรื่องของการฟาร์มอาจจะปิดมอนได้ช้าแต่ว่าฟาร์มได้เรื่อยๆอย่างแน่นอนเพราะว่ามีค่าความอึดที่เยอะกว่าอาชีพอื่นแบบมากเลยทีเดียวเชียวถึงแม้ว่าตัวยาจะหมดแล้วแต่เรายังจะฟาร์มต่อได้นะครับเพราะว่ามันอึดมอนตีไม่เข้าอาชีพอื่นอย่างตัวมีดคู่เนี่ยเลือดหมดแล้วเนี่ยก็ต้องกลับไปซื้อเลือดหรือว่าเฝ้าจอด้วยใช่ไหมแล้วก็อาจจะตายได้แต่ว่าดาบโล่เนี่ยก็สามารถที่จะฟาร์มเรื่อยๆได้เลยนั่นเองครับโดยที่ไม่ต้องมียาเลยแล้วก็ตัวดาบคู่นะครับตัวนี้จะเป็นตัว damage ที่แรงพอๆกับตัวดาบใหญ่เลยหรืออาจจะน้อยกว่าสักนิดนึงนะครับตัวดาบใหญ่เนี่ยก็แรงแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยมีสถานะที่อ่อนแอลงหรือว่าติด debuff นู่นนี่นั่นใช่ไหมส่วนตัวดาบคู่เนี่ยค่าพลังป้องกันเนี่ยจะเยอะมากกว่าตัวดาบใหญ่นะครับก็มาจะคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบตัวลักษณะอาวุธแบบไหนนั่นเองนะครับต่อมานักธนูนะครับเป็นอาชีพที่ฟาร์มได้เร็วแล้วก็ฟาร์มได้ไวมากที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับใครที่อยากจะฟาร์มเร็วนะครับเลเวลไปไกลนักธนูเนี่ยก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะไปฟาร์มที่ dungeon EXP หรือว่า dungeon ไหนๆเนี่ยนักธนูเนี่ยโอ้โหแทบจะครองพื้นที่เลยถ้า damage มันแรงมากๆนะครับแล้วก็ตัวมีดคู่นะครับหรือว่า assassin นะครับตัวนี้เนี่ยจะมี damage ที่แรงเหมือนกันแต่ว่าในช่วงแรกยังไงก็แรงไม่เท่าพวกดาบใหญ่อยู่ดีนะครับผมยังไงเนี่ยตัวเนี้ยอาจจะฟาร์มช้าในช่วงแรกมากๆเลยแต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยก็เป็นช่วงที่ peak เหมือนกันนะครับส่วนมากเขาจะไปเล่นอาชีพอื่นก่อนแล้วก็จะสลับมาเป็นสายมีดนั่นเองนะครับต่อไปนักเวทนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่นิยมเหมือนกันเพราะว่าเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วพอๆกับนักธนูเลยแถมมี skill หมู่อีกด้วยใครที่อยากจะฟาร์มเร็วนักธนูก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าเราไม่ชอบนักธนูเนาะแล้วก็ตัว Cleric นะครับตัวนี้เนี่ยจะมี damage ที่น้อยมากแต่ว่ามี skill สนับสนุนเพื่อนได้ดีเลยใครที่ชอบเป็น support นะครับตัว Cleric หรือว่าพระเนี่ยก็เอาไปเล่นกันได้นะครับแต่ว่าตัว damage ถ้าหากจะฟาร์มเองเนี่ยถือว่าฟาร์มช้าเหมือนกันนะครับตัวรายละเอียดของอาชีพเนี่ยผมอาจจะทำคลิปแยกออกมาอีกนะครับเผื่อบางคนอยากจะศึกษาแต่ละอาชีพแบบลึกๆนะครับตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มออกมาให้นะตัวเกมเนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับใครชอบอาชีพไหนก็เล็งพวกชุดเล็งพวกอาวุธเอาไว้ก่อนก็ได้ ส่วนรายละเอียดนะครับเดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกันทีหลังเนาะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องเวฟ Channel ด้วยเดี๋ยวจะทำคลิป Night Crows มาอีกนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกคนด้วยครับ